นายพงเทพเทพกาญจนาและนายวราเทพรัตนากรนั้นยังคงให้ความเห็นนะคะว่าการเปิดเวทีเพื่อหาทางออกของประเทศจะเกิดขึ้นหลังวันที่ 5 ธันวาคมและมอบหมายให้ปลัดกระทรวงยุติธรรมรวบรวมข้อมูลเพื่อนำเสนอแนวทางที่อิสระค่ะขณะที่ศาสตราจารย์คณิต ณ นครอดีตประธานคอป.ยอมรับนะคะว่าเรื่องนี้ยากที่จะหาทางออกเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและชี้ว่าหนึ่งในชนวนเหตุนั้นคือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรไม่ยอมเสียสละ ด้วยสถานการณ์การชุมนุมและข้อเรียกร้องของคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือกปปส.เพื่อจัดตั้งสภาประชาชนจนกลายเป็นความเห็นต่างที่ทางรัฐบาลออกมาชี้ว่าไม่มีกฎหมายรองรับที่จะดำเนินการได้ นำมาซึ่งเหตุการณ์การชุมนุมที่ยืดเยื้อนั้น ศาสตราจารย์คณิต ณ นครอดีตประธานคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อความปรองดองแห่งชาติหรือคอป.ยอมรับว่ายากที่จะหาทางออกเพื่อเสนอให้ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกันและคลี่คลายสถานการณ์ได้โดยเร็ว ศาสตราจารย์คณิตยังกล่าวย้ำว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากฝ่ายการเมืองไม่ปฏิบัติตามข้อเสนอของคอป.ที่ศึกษาและเสนอแนะมาโดยตลอดตรงกันข้ามกลับตรากฎหมายนิรโทษกรรมที่ขัดต่อหลักนิติธรรมและนิติรัฐจึงเป็นต้นเหตุของความเห็นต่างและนำมาซึ่งความขัดแย้งและระบุว่าชนวนเหตุสำคัญยังเกี่ยวข้องกับความเสียสละของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรซึ่งเคยเสนอไปแล้วว่าต้องยุติกิจกรรมทางการเมืองทุกรูปแบบเพื่อให้บ้านเมืองสงบสุขแต่ก็ถูกปฏิเสธและวิพากษ์วิจารณ์กลับอย่างรุนแรง ศาสตราจารย์คณิตอธิบายว่าปัญหาในปัจจุบันเกิดจาก 3 ประเด็นค่ะคือกฎหมายที่ยังคงมีปัญหาและช่องว่างนักกฎหมายที่ยังตีความและถ่ายทอดบิดเบือนและสุดท้ายคือการศึกษากฎหมายที่ไม่ตรงตามเจตนารมณ์ที่แท้จริงของตัวอักษรจึงเป็นที่มาของการถามหาระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบพร้อมกันนั้นก็เปิดเผยด้วยว่าจะเขียนจดหมายเปิดผนึกเพื่อยื่นข้อเสนอให้ผู้เกี่ยวข้องยกเลิกข้อกล่าวหาในคดีก่อการร้ายทุกคดีทุกฝ่ายเพื่อเยียวยาแก้ปัญหาที่ต้นทางภายในสัปดาห์นี้ สำหรับความคืบหน้าในการเปิดเวทีเพื่อหาทางออกของประเทศนั้นหลังนายพงเทพเทพกาญจนาและนายวราเทพรัตนากรกล่าวยืนยันว่าจะมีความชัดเจนหลังวันที่ 5 ธันวาคม มีรายงานว่าได้มอบหมายให้นายกิติพงศ์กิติยารักษ์ปลัดกระทรวงยุติธรรมไปรวบรวมข้อมูลเวทีการพูดคุยที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเพื่อนำเสนอและพิจารณาให้ดำเนินการอีกครั้งค่ะโดยเวทีนี้จะเฉพาะเจาะจงไว้ที่การหาทางออกให้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการจัดตั้งสภาประชาชนตามข้อเสนอของกปปส.
มีรายงานว่าปลัดกระทรวงยุติธรรมเตรียมเสนอให้ภาคเอกชนหรือองค์กรอิสระเป็นผู้จัดตั้งเวทีการพูดคุยครั้งนี้โดยรัฐบาลไม่ควรเป็นเจ้าภาพจัดเวทีนี้ด้วยเหตุผลที่จะสร้างความไว้วางใจให้เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะเข้าร่วมและย้ำถึงหลักความเป็นธรรมที่จะไม่ให้เวทีการพูดคุยเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งและต้องเป็นไปตามหลักประชาธิปไตยที่ยอมรับได้